สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู วิธีการล้างปืนก๊อกนะครับนี่ครับที่ผม ไปยิงจากสนามนะครับ Glock 19 Gen 5ออสเตรียครับ ก็จะมี ก่อนอื่นก็ เคลียร์ปืนก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับ ปืนปลอดภัยนะครับ นี่ครับปืนปลอดภัยนะครับ Glock 19 Gen 5นะครับผมก็ได้ไป ฝึกซ้อมยิง ในสนามมานะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีแม็กที่ยิงมาแล้วก็ ดูคราบเขม่า นี่ครับ เราก็ต้องทำการแกะล้างนะครับ อุปกรณ์ ในการแกะล้างของผมก็ นี่เลยครับของผมจะมีเซตของผมเลยนะครับ แบบนี้เลยครับ ผมจะซื้อ กล่องพลาสติกนี่ครับนี่ครับก็จะมี ชุดล้างอุปกรณ์ล้างต่างๆนะครับไว้สำหรับล้างปืนโดยเฉพาะนะครับนี่ก็จะมีผ้า ไว้สำหรับเช็ดนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ ที่ผมได้จาก ที่เขาแถมมาจากร้านปืนก็ นี่ครับ WD 40 นี่ครับ ก็สามารถล้างได้นะครับ นี่ที่ผมซื้อเพิ่มมาเป็นของนอกนะครับตัวนี้ CLP นะครับเป็นของนอกนะครับ แต่ผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับก็รอให้ ไอ้ตัวนี้ของผมหมดก่อนนะครับ นี่ครับ มันเหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเพราะผม ไม่ค่อยได้ล้างบ่อยแล้วก็ เป็นน้ำมัน นี่ครับ น้ำมันเคลือบผิว กันสนิมนะครับรมดำนะครับนี่ครับผมก็ได้ซื้อจาก แอปแอปหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นน้ำมัน นะครับ เห็นไหมครับเอานี่ครับน้ำมันหล่อลื่นนะครับ อันนี้ของไทยนะครับ CRC นะครับแล้วก็ผมจะ ซื้ออีกชุดนะครับเป็นของนอกตัวนี้แต่ยังไม่ได้แกะใช้นะครับเพราะว่า ใช้ตัวนี้ให้หมดก่อนนะครับ นี่ครับ เป็นของนอกนะครับของ จะดูก่อนนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นการแกะอย่างละเอียดเลยนะครับเพราะว่าหลังจากการไปซ้อมยิงนี่ครับของ USA นะครับ แล้วก็จะมีผ้า2ผืนนะครับชุดถอด หรือว่าไอ ชุดไอ ล้างลำกล้องนะครับนี่ครับ ก็จะมีเส้สแตนเลส นี่ครับสแตนเลส เป็นเหมือนพลาสติกนะครับแล้วก็ทองเหลืองแล้วก็เป็นเหมือนกำมะหยี่นะครับนี่แล้วก็มีด้าม สำหรับ ต่อปลายตรงนี้นะครับ เพื่อแย่เข้าในรูลำกล้องนะครับเพื่อทำความสะอาดลำกล้องนะครับชุดนี้ครับ อีกอันนึงนี่ผมได้ซื้อมาอีก ยังไม่ได้แกะครับยังไม่ได้ใช้ตัวนี้ นี่ครับ ใช้ให้หมดไปทีละอย่างก่อนนะครับ แล้วก็จะมีพู่กัน เพื่อสำหรับนี่ครับตัวนี้แหละครับสำคัญเลยครับ เอาไว้จุ่ม น้ำยาแล้วก็ทาพวก ที่เป็นส่วนที่เป็นเหล็กนะครับเพราะปืนก๊อกมันจะมี การสไลด์ที่เป็นเหล็กนะครับ นี่ครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือชุดนี้ครับ ชุดถอด ล้างปืนนะครับ นี่ครับ ไอตัวนี้ เหมือนก้ามปูครับแต่เป็นชุดถอดแม็กนะครับนี่ครับ ถอดแม็กอย่างนี้ครับเดี๋ยวติด ชมไปเรื่อยๆครับ ไว้สำหรับถอดแม็กเพื่อเอามาล้างนะครับเพราะว่าแม็กก็จะมีคราบ สกปรกต่างๆนะครับนี่ครับ เราต้องล้างครับ ทำไมถึงต้องล้างเพราะว่า นี่ครับข้างในมันจะเป็น เหล็กหรือสเตนเลสก็ไม่รู้นะครับนี่ครับแต่ สามารถ หรือมีโอกาสเป็นสนิมได้นะครับพวกนี้ครับเราต้องล้างแล้วครับ นี่ครับชุดถอด แม็กนะครับ อันที่สอง นี่ครับเป็นประแจเหมือนประแจบล็อกนะครับนี่ครับเป็นเหลี่ยมๆ อันที่สาม นี่ครับ ตัวนี้ครับ ก็ใช้สำหรับ ตัวนี้ครับ นี่ครับแย่พวก สลักออกนะครับนี่ครับ สองอันนี้นะครับจะเป็นสำหรับก๊อกมากเลยนะครับปืนเคลียร์นะครับ ก็จะมีที่เรายิงมาก็จะเป็นคราบทองแดงนี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ เกิดสนิมได้นะครับ แล้วก็พวกที่เราจับอย่างเงี้ยครับ เวลา ขึ้นลำกล้องนะครับ เนี่ยมือเรามันเป็น เหงื่อ ทำให้เกิดสนิมได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น เหล็กนะครับ นี่ครับ เวลาเราขึ้นลำมามันอาจจะเป็นสนิมได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ลำกล้องนี่ครับ ไอ้แดงๆนี่ครับ ก็เป็น ของ ทองแดงที่เคลือบหัวกระสุนนะครับนี่ครับ เป็นสนิมแน่นอนนะครับ ถ้าเราไม่ถอดออกมาล้างนะครับ ทุกครั้งหลังจากเราที่เราไปซ้อมมาแล้ว เราก็ต้องมาล้างทุกครั้งนะครับ เพื่อ รักษา ให้ปืนของเรา ไม่เป็นสนิมและไม่เกิดสนิมได้นะครับ ถ้าเกิดสนิมก็คือ งานใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ นี่ผม ยิงมาประมาณ วันที่2นะครับนี่ครับนี่ครับดูที่ลำกล้องแดงๆนะครับแดงๆนะครับ เราต้องทำการล้างนะครับถ้างั้นก็เกิดสนิมแน่นอนครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับ สอง แต่อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นเซตของ ผมนะครับนี่ครับ ชุดล้างปืนนะครับ ครับเรามาเริ่มกันแกะกันเลยนะครับคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ แกะปืน Glock 19 Gen 5อย่างละเอียดนะครับแกะล้างนะครับทำความสะอาดหลังจาก ไปซ้อมยิงมานะครับ วิธีการแกะ มันก็ ไม่ยากนะครับ นี่ครับ แล้วก็เราต้องลั่นไกทุกครั้งนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ลั่นไก ตรงนี้ครับเราจะไม่สามารถถอดคันสไลด์ข้างบนได้นะครับ ลั่นไกก็ กฎของความปลอดภัยก็คือหัน ลำกล้องเอาไปออกไปที่ทางปลอดภัยแล้วก็ นี่ครับเหนี่ยวไกนี่ครับปืนปลอดภัยนะครับ จากนั้น เอามือแบบนี้นะครับทำมือแล้วก็ วางในลักษณะท่านี้เลยนะครับ แบบละเอียดสำหรับ คนที่ มีปืนก๊อก ใหม่นะครับแล้วไม่มีความรู้และไม่มีพื้นฐานในการ ใช้และการถอดนะครับนี่ครับ ผมก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆครับเพื่อเป็น แนวทางในการถอดล้าง ปืนนะครับ บางครั้งบางที ก็เหมือนที่ผมมีปืนอยู่ ใหม่ๆครับผมก็ไม่มีความสามารถและไม่มีความรู้ในการถอดล้างพอดีผมก็ได้ไปศึกษามาแล้วก็ จากคนที่เขาเคยมีมานะครับเขาก็ได้ สอนและให้ความรู้ผมมาผมก็ได้ เอามาทำการล้างด้วยของตัวเองนะครับเพราะว่า ปืนของเราเราต้องสามารถถอดและล้าง และทำความสะอาดนะครับบำรุงรักษาได้นะครับ maintenance นะครับ นี่ครับ จับแบบนี้นะครับ แต่เราต้องเหนี่ยวไกทุกครั้งนะครับ นี่ครับ แล้วก็ เลื่อนมานิดนึงนะครับจับ นิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วนางนะครับดึงมาครับนิดเดียวครับ เนี่ยประมาณ เนี่ยครับ เลื่อนประมาณ เซนหนึ่งครับ แล้วก็ มันจะมีจุด ล็อกตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่สองข้างนะครับ นะครับอีกข้างหนึ่งครับแล้วก็ เอานิ้ว สองนิ้วเนี่ยครับผมมือกับนิ้วชี้นะครับดึงลงมาพร้อมๆกันนะครับ ดึงลงมาพร้อมๆกันแล้วก็ปล่อยคันสไลด์เบาๆนะครับ นี่ครับนี่ครับออกแล้วนะครับ ปล่อยคันสไลด์ ข้อควรระวังก็คือ เวลาเราถอดปืน Glock 19 Gen 5นี่ครับ เราต้องหาที่รองและที่สำหรับรองรับเวลาคันสไลด์สมมติว่าเรา เอาก้มหน้าลงอย่างนี้นะครับคันสไลด์ตกนะครับนี่ครับมันออกแล้วนะครับ นี่ครับคันสไลด์ตก เกิดความเสียหายได้นะครับเพราะว่าเวลาถอดออกมาแล้วข้างหน้าเนี่ยครับนี่ครับ กระแทกกับพื้นปูนพื้นซีเมนต์ งานเข้าเลยนะครับ นี่ครับ บุบเสียหาย แค่เป็นรอยแล้วก็เสียใจแล้วเนาะเพราะว่าเป็นปืนของเราที่เราเก็บรักษานะครับนี่ครับผมก็ มีถาดรองนะครับถาดรอง ยังไม่พอเอา กระดาษทิชชู่นะครับรองอีกรอบนึงนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถึงตกได้ก็ไม่อันตรายสักเท่าไหร่นะครับข้อดีก็อย่า เนี่ยครับก้มหน้าลงเอา ปลายลำกล้องลงอย่างนี้ครับเพราะว่าลงแน่เลยครับนี่ครับ นะครับแล้วก็ ถอดเบาๆนะครับ เพราะปืนเราเนาะเราต้องรักษา นี่จากไกด์หลอดนะครับ กดเอามือกดนิดนึงนะครับบางครั้งบางที สปริงตัวนี้ครับมันอาจจะ เลื่อนขึ้นมานะครับทำให้ ตรงจุดสปริงตรงนี้ครับ ถูกับ นี่ครับเฟรมนี่ครับมันเป็นรอยได้นะครับเป็นทิกเล็กๆน้อยๆครับสำหรับ การถอด เพราะ เป็นการรักษาไปด้วยนะครับ นี่ครับถอดเบาๆทางที่ดีก็หงายขึ้นนะครับหงายแบบนี้ครับ แล้วก็ถอดนี่ครับ สิ่งที่ได้มาก็จะมีอยู่สามส่วนนะครับ 3-4 ส่วนนะครับนี่เราก็ได้ตัวเฟรมมาแล้วครับเบามากเลยนะครับนี่ครับแค่นี้ครับ นี่ผมก็ได้ชโลมน้ำมันไว้อย่างดีแล้วครับแต่ก็ยัง นี่ครับมันมีคราบพวกน้ำมัน ดำๆนะครับพวกน้ำมันพวกคราบขี้เขม่านะครับ เขม่าดินปืนนะครับ ที่มัน นี่ครับ ดูข้างในได้นะครับนี่ครับมันจะเป็นพวกคราบขี้เขม่าดินปืนนะครับ เราก็ต้องถอดล้างครับ ส่วนที่หนึ่งคือเฟรมนี่ครับ ส่วนที่สองนี่ครับสปริง ตัวนี้นะครับ จับอย่างนี้นะครับจับหงายขึ้น แล้วก็เอามือดัน เอา เนี่ยครับหัวมือดันเพื่อให้มันหลุด มันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับนี่ครับ มันจะมีสองชั้นนะครับนี่ครับ ชั้นแรกอยู่ข้างล่างสุดเลยนะครับแล้วก็เอา หัวมือดันอย่างนี้ครับดัน ออกแรงนิดนะครับดันแล้วก็ นะครับแล้วก็ขึ้นมาเบาๆนะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้นะครับถอดออก ตรงๆนะครับนี่ครับดึงนี่ ออกแล้วนะครับ นี่ก็ เป็นสปริงไกด์รอดนะครับ ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองส่วนที่สาม ลำกล้องครับลำกล้อง ถ้าเราคว่ำ ลงอย่างนี้ตกเลยนะครับนี่ครับ สามารถหลุดตกได้เลยนะครับเราก็ทำการหงายขึ้นมาอย่างนี้ครับนี่ครับ มันจะมีช่องสำหรับ นี่ครับเอามือดันอยู่นะครับ ดันขึ้นอย่างนี้ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ดันขึ้นหรือว่าเราดึงออกมาตรงๆเนี่ยมันจะไม่ออกนะครับเพราะมันจะติดล็อกนะครับ ล็อกตัวนี้ครับ ดันขึ้นครับแล้วก็เลื่อนลำกล้องไปข้างหน้านิดนึงครับ แล้วก็สไลด์ออกข้างหลังอย่างนี้ครับเบาๆนะครับ นี่ครับส่วนที่ หนึ่งที่สองที่สามคือลำกล้องนะครับ นี่ขนาดผมชโลมน้ำมันไว้แล้วนะครับนี่ครับนี่ครับปัญหามันคือ ตรงนี้แหละครับนี่ครับ ลำกล้อง จะเป็นคราบแดงๆนะครับเป็นคราบทองแดงที่เคลือบหัวกระสุนนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ จะเป็นร่องรอย คราบทองแดงนะครับที่หัวกระสุนถู ขึ้นไปลำเพลิงนะครับนี่ครับ เราก็ต้องล้าง ส่วนที่ 4 ก็คือตัวนี้ครับ ตัวคันสไลด์นะครับ นะครับเราก็ได้4ส่วนมาแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไป นี่ครับเราก็จะแกะ ตัวนี้นะครับ เข็มแทงชนวนนะครับนี่ครับ นี่ครับจะมีร่องรอย เป็นคราบ ปลอกกระสุนพอกอะไรเนี่ยครับนี่ครับ วิธีการถอดก็ ใช้ตัวนี้นะครับ จะเห็น นี่ครับจะเห็น ปลอกสีดำๆอย่างนี้ครับดำๆอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็อันนี้เข็มแทงชนวนนะครับ นี่เราก็ กด นะครับ ดันนะครับดัน เพื่อให้มันยุบตัวลงนะครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ไอ้ดำๆนะครับ เป็นเหมือนพลาสติกดันให้ยุบตัวลงนะครับ แล้ว อีกมือนึงครับดึงตัวนี้ออกมานะครับตัวนี้ครับตัว ข้างหลังนะครับเลื่อนลงมานะครับ เอาใหม่นะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ ดันลงนะครับเพื่อให้ยุบถ้าเอาง่ายๆก็ทำอย่างนี้เลยครับ ดันลง แล้วก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนตัวนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับออกแล้วครับนี่ครับออกแล้วครับ นี่ข้อควรระวังครับ สปริง ตัวนี้ครับ เพราะผม ดูไอ้กล้องไปด้วยเนาะสปริงตัวนี้มันจะ กระเด้งออกมานะครับเพราะมันเป็นสปริงนะครับนี่ครับ ในสปริงที่อยู่ตรงนี้ครับเด้งออกมานะครับ นะครับ ก็เรามีอะไรรองรับเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ครับถอดล้าง สปริงมันจะเด้งออกมานะครับนี่ ครับนี่นะครับนี่ครับส่วนข้างในของ เข็มแทงชนวนนะครับแล้วก็ดึง ตัวนี้ออกมานะครับ นี่ครับ ล้างแค่นี้ก็ ผมคิดว่าโอเคแล้วนะครับ เราไม่ต้องแกะถึงลึกขนาดนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น สลักนี้เราก็ทำการกด หรือว่าดึงออกตรงๆเลยก็ได้นะครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ แกะออกแบบไหนก็ใส่เข้าแบบนั้นนะครับจำไว้เลยนะครับ นี่ครับ ถึงใส่กลับด้านก็เข้าไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ มันไม่ถูกครับนี่ครับเขาออกแบบเพื่อใส่ในทางเดียวนี่ครับนี่ครับ นะครับ ถอด นี่ ก็หลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับ ข้อควรระวัง ต้องหาที่รองนะครับ เพราะว่ามันจะมีสปริงเล็กๆอย่างเงี้ยครับนี่ครับ นะครับสปริงตัวนี้ครับอาจหลุดหายได้นะครับ วิธีการใส่ก็ใส่แบบนี้ครับตรงๆนี้ครับ นี่ครับ นะครับถอดยังไงใส่อย่างนั้นครับถ้าใส่ผิดด้านมันจะไม่เข้าเลยนะครับ เพราะเขาออกแบบและ มาเพื่อป้องกันการใส่ผิดอยู่แล้วนะครับนี่ครับใส่กลับด้านก็ไม่เข้านะครับ ต้องใส่ด้านที่มันถูกนะครับนี่ครับมันถึงจะเข้าของมันนะครับ โอเคนะครับ นี่จากนั้น สิ่งที่เราล้างก็ นี่ครับ แล้ว ในตัวเฟรมตัวนี้ครับตัวนี้ ตัวเฟรมตัวนี้นะครับ เรายังสามารถถอดอีกได้นะครับ นี่ครับถอดตัวนี้ครับ มันจะมี สลักอยู่ตรงนี้นะครับ เอา สุดไอตัวนี้นะครับกดเบาๆนะครับ เพื่อป้องกันเฟรมเป็นรอยนะครับแล้วก็ดึงออกมา นี่ครับ นี่ครับถ้าไม่ล้างดูมันจะมีคราบพวกขี้เขม่าติดอยู่นะครับถ้าเราไม่ล้าง มันก็จะทำให้ปืนของเราเป็นสนิมได้นะครับนี่ครับขี้เขม่าพวกนี้ครับ เขม่าดินปืนนะครับ ส่วนที่สองตัวนี้ครับ ชุด นี่ครับค้างสไลด์นี่ครับเราต้องถอดออกมานะครับ โดยการ เราเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ ขยับตัวนี้ครับขยับเบาๆนะครับแล้วก็ เอาส่วนปลายนะครับ นี่ดันเบาๆนะครับ นะครับ ค่อยๆดันนะครับ ขยับไปขยับมาอย่างเงี้ยครับ มันจะดังกึกนะครับ นี่ครับ ยุบตัวลงไปแล้วนะครับแล้วก็ดันเบาๆนะครับ ปัญหาก็คือปืนเราเองนะครับเราต้องรักษาและทนุถนอมให้ดีที่สุดนะครับ ปืนเป็นรอยมามันก็ไม่โอเคนะครับ นี่ครับดัน นี่สลักตรงนี้ก็จะโผล่ออกมานะครับ เพราะมันจะยึด คันค้างสไลด์ยึดพวก ชุดตัวนี้ครับชุดไกนะครับ ทั้ง3ส่วนเข้าด้วยกันนะครับมันจะขยับ เพื่อให้มันหลุดออกนะครับ นี่ครับ ขยับไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ มันก็จะหลุดออกของมันเองนะครับ แต่ถ้าเราถอดโดยที่ไม่ต้องถ่ายวิดีโอมันก็จะง่ายอยู่หน่อยนะไม่ต้องถ่ายรูปนะครับแต่ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูได้รู้ครับว่าวิธีการถอดปืนก๊อกนี่ยังไงอันนี้ครับหลุดแล้วครับหลุดแล้วครับหลุดแล้ว ตัวนี้ครับ นี่ครับ การถอดชุด ไกกับ การค้างสไลด์ก็ ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับ ผมก็เป็น ความรู้ก็ เล็กๆน้อยๆนะครับ พอผมก็เคยได้ถอดบ้างผมก็อยาก จะให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าวิธีการถอด ประสบการณ์ที่ผมเคยถอดมาเป็นยังไงนะครับนี่ครับ ดึงขึ้นเบาๆคือดึงขึ้นตรงๆนะครับนี่ครับ หรือว่าเอาตัวนี้งัดนิดนึงก็ได้นะครับ นี่ครับเบาที่สุดนะครับเพราะมันเป็นปืนของเรานะครับ งัดขึ้นนะครับ ขึ้นตรงๆนะครับนี่ครับ นี่มันก็จะค่อยเลื่อนขึ้นมาขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ มือเราสามารถจับได้แล้วก็ขยับขยับขยับแบบนี้ครับ นี่ออกมาแล้วครับส่วนนี้ อีกส่วนหนึ่งก็คือ นี่ครับคันค้างสไลด์นะครับเราก็ดึงขึ้นมาตรงๆอย่างนี้ครับ ระวังนะครับข้อควรระวัง มันจะมีสปริงนะครับนี่ครับ สปริงเล็กๆนะครับ ดูคราบเขม่าเต็มเลยนะครับ แล้วก็ชุดไกนะครับ ชุดไกของเราก็ ดึงออกมาเลยนะครับ นี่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 ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ข้อควรระวังครับสปริงนะครับสปริง นี่ครับชุดไก ครับ ออกมาอย่างนี้เลยนะครับ สปริงมันจะดันออกมานะครับเวลาเราประกอบเราต้อง ทำให้มันสนิท ไม่ให้มันเลื่อนขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่ครับ ให้มันสนิทขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเวลาประกอบมันจะไม่ลงนะครับไม่ลงล็อกนะครับนี่ ชุดลงไกของเราก็จะมีประมาณนี้ครับ ตัวเฟรมก็จะไม่มีอะไรแล้วครับ นี่ครับมีแบบนี้เลยครับ ชุดนี้เราไม่ต้องถอดก็ได้ครับเพราะว่า เราก็ฉีดๆล้างๆทำความสะอาดก็โอเคแล้วนะครับ ถอดได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ นี่ครับ Glock 19 Gen 5จากนั้นก็ทำการล้างเลยครับคือเอาตัวนี้เลยครับ W40 เนี่ยแหละครับ ฉีดเลยครับ ผมขออนุญาตเก็บตัวเฟรมไว้ก่อนนะ นี่ครับ เพราะพวกนี้มันจะโดนน้ำมันได้สบายครับนี่ครับ ฉีดล้างได้เลยนะครับ นี่ครับวิธีการถอด ของ ปืน Glock 19 Gen 5นะครับก็จะมีประมาณนี้ครับ ถอด ค่อนข้างครบ ทุกชิ้นส่วนนะครับนี่ครับ ที่ผมถอดออกมาอย่างนี้ครับมันก็จะเหลือแต่ตัวเฟรมแค่นี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ค่อนข้างละเอียดนะครับ ถอด เกือบทุก ชิ้นส่วนแล้วนะครับนี่ครับ ต่อไปก็ ขั้นตอนในการล้างนะครับล้างลำกล้องล้างพวก อุปกรณ์ชิ้นเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับเพื่อให้ความสะอาดนะครับ ดูคลิปมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยวผมขอตัดเป็น คลิปต่อไปนะครับ คลิปในการล้างนะครับอันนี้คือ ในการถอด อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ของปืน Glock 19 Gen 5นะครับ ผมขอยกเป็นคลิปต่อไปนะครับเพราะว่า เวลามันเยอะเกินไปครับ